วางตำเลยแม่ สวัสดีเจ้า ใหม่สูงคา สองถ้วยนะเจ้ามันอยู่เพียงพอเนาะมีมะนาวตัวนะเจ้า นี่นะเจ้า เราต้องทำแบบนี้ค่ะกินต้องอลังการแบบนี้ โอ้อลังการนะแม่นี่ซามนี่เนาะ นี่นี่เจ้าเทลงไปนะคะ เทลงไปนะคะ นี่เจ้า กินแบบของเรามันต้องกินเหมือนไผ่นะเจ้าผักเหรอยุ่มใส่ไหมอย่างอี้เลยเจ้า อืม นี่ อนุญาตกลนก่อน นี่ อืม เออมันต้องอี้แม่เนี่ยอลังการอี้ แต่การต่อถ้วยที่สองถ้วยที่สามขาดตอนกินอย่างนี้ไปเลยเจ้า นี่ นี่ ศูนย์จุดศูนย์เนี่ยมันลงตองหมดแล้วเจ้านี่ นี่ อืม มะนาวสองลีบ น้ำต้องนี่ ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะอาจจะมีภาพเสียงเนื้อหารสชาติย่างให้ทุกท่านน้ำลายไหลน้ำลายปุ๊น้ำลายป้านกันละกันนะเจ้าคนเข้าไปนะคะก่อนเราจะลงมือกินเนี่ยเนี่ย นะคะ นี่มันต้องอย่างอี้เจ้านี่ อืม อืมเติมความเค็มนิดนึงอืม พริกนี่นะเจ้าเป็นการยกมากินอีเลยเจ้านี่ นี่ นี่ค่ะ เขาบอกกินพริกนักบดีเซ็กจัดจัด นี่เขาจะใส่อีเลยโคลโคกคักนี่ เจ้าเอเบริบดีงอก ปากหนักอูนักเดี๋ยวจะว่าอีกระเทยนี่อีโอเดสมึงปากหนักอูนักกินเข้าไป อืม อืม อายไปหยังเนาะ ของมากอ่ะ อืมมันมันหาคำเปรียบมาได้ จะกินจะนี่ กะละมังในถ้วยตะไหลนี่ นี่ พริกต้องกินอย่างอีเลยเจ้านี่ นี่พริกต้องกินอย่างอีเลยเจ้านี่ นี่จะได้รสชาตินี่ มาแล้วเจ้ากินด้วยกัน อู้นักขอจะว่าปักนักเนาะกินไปดีกว่า กินน้ำรองคอกัน เดี๋ยวก็อู้ขอกินก่อนเนาะ